สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็กลับมาพบกับทุกท่านนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครึ่งเลยนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับพอดีในช่วงเช้านะครับผมไปงานเกษียณนะครับก็จัดงานเกษียณให้กับครูนะครับครูศูนย์เด็กเล็กนะครับอบต.ปากแควนะครับก็ จริงๆนะครับก็เป็นการให้เกียรตินะครับก็คือมัน ผมมาตั้งใจนะครับ ก็นั่นแหละครับ เล่าเรื่องราวให้ฟังนิดนึงนะครับว่าทำไมเมื่อเช้าไม่ได้ทำคลิปให้นะครับ วันนี้คงจะได้คลิปเดียวนะครับเป็นข่าวแมนยูนี่แหละนะครับ เรื่องราวของสโมสร Manchester United ในค่ำคืนนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่แฟนแมนยูเนี่ย ผมบอกเลยนะถ้ากองหลังระดับโลกสักคนหนึ่งเนี่ย ยืนยันเลยนะว่า ดีลที่ Manchester United จะเซ็นสัญญากองหลังคนใหม่ท่านคิดว่าเป็นใคร ผมบอกเดี๋ยวผมต้องเข้ารายการผมชอบลืมไงนะครับก็ มีบทความเยอะมากนะครับที่อยู่ในหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของจูสเบลลิงแฮมนะครับแท้จริงแล้วนะครับทำไมค่าตัวเหลือ83ล้านปอนด์ เนี่ย ผมก็สงสัยไงเพราะว่าวันนั้น131ล้านปอนด์ผมยังจำได้เลยผมแปลข่าวอยู่นะครับแต่ เงื่อนไขของจูดมีนะครับขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงค่ำคืนนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับวันนี้ผม เริ่มต้นที่เรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดก่อนนะครับ หน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในอังกฤษนะครับก็จริงๆแล้วนะครับผมเห็นภาพแล้วผมสงสารโรนัลโดนะ แต่ผมเนี่ยชื่นชมโรนัลโด ไม่ว่าจะเป็นการชนนะครับกับผู้รักษาประตูนะครับถ้าใครเล่นกองหน้านะท่านต้องเจ็บตัวแน่นอนนะครับก็แน่นอนครับใบหน้าของโรนัลโดนะครับก็หลังจากที่ปะทะกับผู้รักษาประตูเนาะในเกมที่เอาชนะเช็คนะครับ4-0น่ะนัดนี้ดีโก้ดาโลยิง2ลูกเลยนะ และอย่างหนึ่งนะครับชัยชนะในนัดนี้เนี่ย บอกอะไรเรานะครับบอกว่า นักเตะของ Manchester United แท้จริงแล้วมีคุณภาพนะครับโรนัลโดเองเนี่ยแน่นอนครับเขาโอ้โหพอชนกับผู้รักษาประตูจังหวะที่เทคหม่งเนาะประตูก็เอามือปัดนะครับก็มันก็เป็นจังหวะปะทะแรงนะครับโรนัลโดนี่เลือดอาบเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับเขาก็สามารถที่จะกลับมาเล่นได้นะครับทีนี้ ในสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าแน่นอนเขาชื่นชมคือโปรตุเกสชนะ 4-0 นะแน่นอนครับโรนัลโดเป็นกัปตันทีมเนี่ย ยอดเยี่ยมนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ย ฟอร์มของดีโก้ดาโลอีกคนหนึ่งนะครับก็สามารถยิง2ประตู มันเป็นอะไรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย คือเป็นผลดีผมบอกเลยว่าเป็นผลดีนะครับในขณะที่โรนัลโดเองเนี่ยยังคงเป็น key man สำหรับทีมชาติโปรตุเกสเหมือนเดิมนะครับ ก็นี่นะครับหลังจากจบจากเกมทีมชาติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมต้องฝากนะ จัดการให้ด้วยนะครับแมนซิตี้ แซวแฟนแมนซิตี้นิดนึงนะโอ้โหแมนซิตี้เขาสุดยอดจริงๆนะครับก็รอดูกันนะครับว่าเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะจบอย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับดีโก้ดาโลกำลังอยู่ในช่วง top form โรนัลโดเนี่ยถึงแม้ว่าจะพลาดเจ็บหนักแต่ความมั่นใจความมุ่งมั่นยังเต็มเปี่ยมนะครับแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของกองหลังนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปในช่วงของต้นรายการนะครับ ยูเลียนทิมเบิล ยูเลียนทิมเบิลเนี่ยจะเป็นเขาเรียกกันว่า6ดิว ท่านจำเรื่องราวของเอริก เทนฮากได้ไหม ตอนนี้เขาเซ็นสัญญากับแอนโทนีลิซันโด มาลาเซีย แล้วก็ตอนนี้จะมีนักเตะอาแจ็กซ์ถึง6คน นะครับ6คนรวมแฟรงกี้ด้วยนะแต่แฟรงกี้ไม่รู้แล้วแต่นะครับแต่กองหลังคนนี้เคยปฏิเสธแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อก่อนนี้ท่านจำได้ไหมครับเขาก็คือยูเลียนทิมเบิลนั่นเองนะครับ ทีนี้ในเกม <coughs> ทีมชาติฮอลแลนด์นะครับก็จริงๆอ่ะ ในเกมเนชั่นลีกเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยทิมเบิลนะครับ และฟันได ได้มีโอกาสจับคู่กันนะครับท่านต้องฟังบทสัมภาษณ์นะว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเซ็นสัญญากับยูเลียนทิมเบอร์ผมเชื่อว่าเซ็นแน่ต้องเซ็น 100% ด้วยนะครับ ฟันไดได้อธิบายนะครับว่ายูเลียนทิมเบอร์เนี่ยเขาเก่งกว่าตอนที่ฟันไดอายุ 21 ปีเสียอีก นะครับ ฟันไดยกย่องทิมเบอร์มากนะครับเขาเป็นมืออาชีพตั้งแต่เด็กเลย ทิมเบอร์เนี่ยปฏิเสธการย้ายมาร่วมงานกับเอริก เทนฮาก ในสื่อต่างประเทศนะครับเขาก็ยืนยันตามข่าวไปแล้วนะว่าทิมเบอร์ก็บอกไปแล้วไงว่าการที่เขาอยู่กับอาแจ็กซ์ต่อเป็นเหตุผลส่วนตัวเลยแหละก็คือการต้องการเล่นกับอาแจ็กซ์ แต่หลุยส์ฟาฮาวเองเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าเขาไม่ได้พูดเลยนะว่าการย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเขาไม่ได้พูด เขาบอกว่าคุณเล่นให้กับสโมสรไหนก็ได้คุณจะเล่นให้กับแมนยูเมื่อไหร่ก็ได้ หลังจากจบฟุตบอลโลกหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าคุณได้ลงสนามควรจะไปเล่นอะไรประมาณนี้ท่านจำบทความได้ไหม ผมสรุปให้แล้วนะ ทีนี้ฟันได ยกย่องยังไงบ้าง เขาบอกว่า ตลอด 90 นาทีนะครับฮอลแลนด์ชนะ 2-0 ใช่ไหม ประเด็นสำคัญเนี่ยฟันไดเป็นหนึ่งในกองหลังที่เก่งที่สุดในโลก และ เขาบอกว่าทิมเบิลเป็นอัจฉริยะนะ กองหลังอย่างทิมเบิลเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงเลยแหละและเขาบอกว่า ผมไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่าการยกย่องทิมเบิลยอดเยี่ยมฟันไดกล่าวนะครับ ผม ไม่ได้ใกล้เคียงกับเขาเลยนะตอนที่อายุ 21 ปีเขาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมและเป็นมืออาชีพ ทิมเบิลมีศักยภาพมากและสมควรได้รับการพัฒนาต่อไป และทุกอย่างมันจะเรียบร้อย ทิมเบิลจะกลายเป็นกองหลังระดับโลกนี่คือคำยืนยันของฟันไดนะครับ ทีนี้ ในส่วนของเอริก เทนฮากเองนะครับเคยที่จะเซ็นสัญญากับยูเลียนทิมเบิลในราคา 40 ล้านปอนด์เป็นดีลแรกๆ แต่ทิมเบิลเนี่ยปฏิเสธการย้ายทีมนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับหลุยส์ฟาฮาวเองเนี่ยแน่นอนครับเขาเคยเตือนเฉยๆเรื่องการลงเล่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วเมื่อฟันไดออกมายกย่องทิมเบอร์ขนาดนี้นะครับ ท่านคิดว่าเอริก เทนฮาก เขาไม่ได้มองคนผิดเลย เขามองอยู่ถูกแล้วที่ต้องเซ็นสัญญากับยูเลียนทิมเบอร์ในอนาคตนะครับบทความนี้นะครับมาจากใครมาจากต้องให้เครดิตนิดนึงนะครับแม็กซ์แมทธิวนะครับเขียนไว้ในเมลออนไลน์ก็มีใน The Athletic ก็มีนะครับ อีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้บอกอะไรเราบอกว่าทิมเบิลสามารถกดดันให้เดริก และก็สเตฟานเดอะฟริช แล้วก็เดลี่บิน อาจจะนั่งตัวสำรองก็ได้การเนี้ยทิมเบิลเนี่ยกำลังมานะครับและมันเป็นเขาเรียกว่าดีลที่เอริก เทนฮาก ต้องเซ็นมีอยู่6คน นะครับได้มากี่คนก็ไม่รู้ละแต่ตอนนี้ทิมเบิลต้องเซ็นประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดกันนะครับก็สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่มาคัสแรดฟอร์ดนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ซัมเมอร์นะครับผมเคยพูดเรื่องราวของสัญญาของแรดฟอร์ดตั้งแต่ซัมเมอร์แล้วนะครับทีนี้ในส่วนของฟอร์มแรดฟอร์ดเนี่ยถูกวิจารณ์หนักมากพอๆกับมาเซียลเลยแต่ทีนี้เนี่ยทิมเบิลเนี่ยสัญญาเอาไปขอไว้นะครับทิมเบิลอยู่กูพี่แล้วนะ แรดฟอร์ดเนี่ยสัญญาเนี่ย12 เดือนสุดท้าย ในสื่อเขาเขียนไว้นะ แต่มีบวก1แมนยูก็เลย ไร้ความกังวลนะครับทีนี้เนี่ยในสื่อเขาบอกว่าสัญญาฉบับใหม่ เอริก เทนฮากได้ร่างและเตรียมให้แล้ว ถึงปี 2027 ไอ้ที่จะหมดปีนี้ มันมีบวก1ใช่ไหมก็เบาใจได้แต่ ไอ้อันใหม่เนี่ยจะมาถึงปี 2027 แรดฟอร์ดเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรพลิกโผนะเขาจะเซ็น แล้วถ้าแรดฟอร์ดเกิดไม่เซ็นนะ ท่านคิดว่าแรดฟอร์ดจะไปไหน ปารีสแซงต์แชร์แมงเขาเตรียมรายละเอียดให้แล้วนะครับก็ท่านเคยฟังเรื่องปารีสกับแรดฟอร์ดแล้วใช่ไหมครับผมเคยทำในสกู๊ปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนานมาแล้วล่ะ ถ้าเป็นหน้าปกแรดฟอร์ดตอนนั้นนะท่านต้องไปดูย้อนนะครับแต่ผมจะสรุปให้เลยนะว่า เอริก เทนฮากหวังว่าแรดฟอร์ดจะกลับมาเร่งฟอร์ม ในเกมที่จะเจอกับแมนซิตี้ซึ่งผมเคยทำข่าวนี้ไปแล้วนะ แรดฟอร์ดจะกลับมาในเกมเจอกับแมนซิตี้แล้วก็มาซิยาลด้วยนะ ก็ เขาเรียกกันว่ายิง เพื่อ ต่อสัญญา จริงๆแล้วเขาก็จะต่อแหละแต่ว่า ยิงหน่อยนะครับแรดฟอร์ดยิงหน่อยนะช่วยหน่อยนึง <laughs> แซวนิดนึงนะก็ว่ากันไปตามนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันมีบทความอีกบทความหนึ่งที่เกี่ยวกับแรดฟอร์ดผมจะต้องคุยต่อเลยนะมาจากชาร์ลอตเดรี่ของเมลออนไลน์ เขาพูดถึงโรนัลโด คือก่อนเบรกทีมชาติมันมีโอกาสคุยกัน นักข่าว เก่งมาก นายคนนี้เขียนได้เห็นภาพเลยอ่ะผมเล่าให้ฟังนะเขาบอกว่า หลังจากนี้นะแรดฟอร์ดเรียกความฟิตเขาโรนัลโดเป็นคนให้คำแนะนำเองเขาบอกว่า 1. แรดฟอร์ดเป็นกองหน้าขนาดแท้ 2. แรดฟอร์ดพัฒนาสามารถประสบความสำเร็จได้แต่ ต้องปรับปรุง โรนัลโดเขาบอกว่าจริงๆแล้วนะครับสิ่งที่แรดฟอร์ดเนี่ย ได้เรียนรู้จากโรนัลโดก็คือทัศนคติ ในความเป็นระดับโลกและความสำเร็จไง และทีนี้เนี่ย เขาได้พูดถึงตำแหน่งการเล่น แรดฟอร์ดก็รู้สึกประหลาดใจนะว่าทำไมโรนัลโดถึงแนะนำอย่างนี้ก็คือเขาเล่นตำแหน่งเดียวกับโรนัลโดก็ได้นะปีกริมเส้นหน้าเป้าเล่นได้หลากหลายเลยแหละแต่ แรดฟอร์ดก็รู้นะว่าจริงๆอ่ะ โรนัลโดเขามีเจตนาให้แรดฟอร์ด เติบโต เนี่ยเติบโตความหมายก็คือเล่นเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ผมรู้สึกขอบคุณจากจริงใจจากโรนัลโด และเขาเนี่ย พัฒนาเขาต้องการให้แรดฟอร์ดพัฒนาและประสบความสำเร็จนี่คืออีกหนึ่งบทความนะครับ แรดฟอร์ดจริงๆแล้วนะครับสามารถเป็นกองหน้าหลักได้เนาะเขาคือจริงๆอ่ะเขาเดี๋ยวนะ แรดฟอร์ดอายุเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงนะ แรดฟอร์ดอายุ24ปีแล้วถ้าต่อสัญญาระยะยาวเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมียอดกองหน้าอยู่แล้ว เขาก็สามารถที่ใช้แรดฟอร์ดได้ยาวเลยครับแรดอายุ22 24ปีนะครับควรต่อไหมอ่ะผมก็ว่าควรต่อนะครับแต่ช่วยยิงประตูให้เยอะกว่านี้หน่อยนะนัดต่อไปด้วยนะว่ากันไปประมาณนี้นะครับแซลแมนซิตี้หน่อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเอริก เทนฮากกันนะครับก็วันนี้นะครับคือผมจะใช้คำว่าอะไรดีอะ คือพวกเอเย่นเนี่ยเขารู้งานเลยนะว่าแมนยูตามหากองหน้าและอย่างหนึ่งเนี่ยเอเย่นแต่ละคนเนี่ย เขามีกระบวนการนำเสนอแตกต่างกันเลยนะครับเรามาฟังดิวเอ็ดริกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอ็ดริกคือใครอะ เอ็ดริกนะครับเป็นจริงๆชื่อเต็มว่าเอ็ดริกฟิลิเป้นะครับเขาเรียกกันว่าเอ็ดริกเฉยๆนะเป็นนักฟุตบอลชาวบราซิลนะครับเล่นตำแหน่งกองหน้าให้กับสโมสรแคมปาโนโตนะครับและติดทีมชาติบราซิลรุ่น U20 ปีด้วยนะอายุ 16 ปีนะครับสูง 173 เซนติเมตรสูงใกล้เคียงกับผมเลยนะ ทีนี้ เด็กคนนี้อายุ 16 ปีนะครับ เกิดวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 49 ทีนี้เนี่ย ล่าสุดนะครับเอริก เทนแฮกนะครับได้ส่งแมวมองไปดูกองหน้าชาวบราซิลนะครับก็ตอนนี้นะครับเขาเองเนี่ยได้รับความสนใจมากมายรวมถึงผมยังจำลิเวอร์พูลได้เลย ลิเวอร์พูลผมก็สนใจเอริกเคยมีข่าวนะครับแต่ว่าเงียบไปแล้วนะทีนี้ ในสื่อต่างประเทศเขาบอกไว้ว่าแน่นอนตัวเอ็ดริกเนี่ยได้เติบโตมากขึ้นเขายิง 5 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 4 เกมให้กับทีมชาติบราซิล เห็นไหมบราซิลรุ่น U17 ปี 5 ประตู 1 แอสซิสต์ เขาอายุ 16 ปีไง แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยสัญญาของเอ็ดริกนะครับยังอยู่กับสโมสรถึงปี 2025 แต่คือสัญญาเหลือ 3 ปีกับต้นสังกัดของเขานะครับก็คือสโมสรอะไรนะเมื่อกี้สโมสร อะไรเนี่ยแคม อะไรเนี่ยแคมเปนาโตนะครับโอ้ผมบอกเลยนะ จริงๆอ่ะ น่าจะเป็นสโมสรที่เขาเริ่มต้นหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองดูนิดนึงนะ น่าจะเป็นไพเมลัสนะสัญญาปัจจุบันน่ะเหมือนในข่าวเขาเขียนไว้ผมมาดูรายละเอียดของเขาใน Google นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะที่ผมพูดทุกครั้งนะครับตอนนี้เล่นให้กับไพเมลัสโอเคผมเคลียร์ละนะครับเอ็ดริกเนี่ยเล่นให้กับไพเมลัสนะครับและเชื่อกันว่าตอนนี้นะครับเอริก เทนแฮกได้คำตอบแล้วนะครับ การเซ็นสัญญากับเอ็ดริกจะใช้เงินฉีกสัญญาประมาณ35ล้านปอนด์กับไพเมลัส ชัดเจนนะครับตอนนี้ผมตอนแรกผมดูข้อมูลตรงนี้มันไม่ชัดไงตอนนี้ถึงบรรทัดที่เป็นไพเมลัสแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ สโมสรเรอัลมาดริด กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับก็ เขาต้องการเซ็นสัญญากับผู้เล่นชาวบราซิลอายุต่ำกว่า17ปีด้วย เนี่ยครับ เพราะว่าที่มาดริดเนี่ย มีอะไรนะ มีอยู่คนนึงใช่ไหม อ๋อ เวเนซุสได้สัญชาติสเปน นั่นก็หมายความว่าเอ็ดริกเนี่ยอาจจะกลายเป็น เขาเรียกว่าโควต้าต่างชาติ คนทำงานในยุโรปได้3คนไง คนนี้เอ็ดริกเนี่ยอาจจะไปเป็นอนาคตนะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรแทนโควต้าของเวเนซุส ดังนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดีลเลยนะครับถ้ามันไม่ยาก35ล้านปอนด์ฉีกสัญญาเอ็ดริก ของไพเมลัสนะครับก็ เดี๋ยวมาฟังบทสัมภาษณ์นิดนึง เอ็ดริกได้ให้สัมภาษณ์กับมาก้านะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเขาบอกว่า เขาสนใจที่จะไปอยู่กับบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริด แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าผมมองถึงอนาคตนะ ผมต้องการเล่นฟุตบอลในทีมยุโรป กับทีมชาติบราซิลแล้วก็ต้องการคว้าแชมป์ ผมดีใจมากที่หลายๆสโมสรเนี่ยสนใจตัวผมนะ แต่ผมสักวันหนึ่งก็คือยังไงเขาก็ต้องลาพาเมลัสอยู่แล้วนะครับก็เอามาแจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับเอ็ดริกมีค่าฉีกสัญญา35ล้านปอนด์เพียงแต่ว่าต้องแข่งกับมาดริด ปารีสประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมกันนะครับผมตกใจมากเลยนะเพราะว่าเอ้ย เมื่อสัปดาห์ที่แล้วดีกว่าผมพูดเรื่องราวของจูดไป131ล้านปอนด์หรือ150ล้านยูโรแล้ววันนี้ เกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่านะครับการคุยกันระหว่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับจูดปรากฏว่า จูดไม่โอเคสำหรับ ไม่ให้ย้ายแต่ สุดท้ายแล้วนะดอร์ทมุนด์ก็โอเคสำหรับ83ล้านปอนด์นะครับล่าสุดนะครับจูดเบลลิงแฮมนะครับซึ่งสัญญาจะหมดในปี 2023 นะครับตอนนี้นะ นอกจากลิเวอร์พูลแมนซิตี้เรอัลมาดริด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แทบทุกทีมนะครับ คือหลังจากที่จูดได้คุยกับบอร์ดบริหารเรื่องของค่าตัวอะไรต่างๆปรากฏว่า ล่าสุดนะครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอมแล้วนะครับ ทุกทีมที่ต้องการจูดเบลลิงแฮมสามารถเซ็นสัญญาเขาในราคา83ล้านปอนด์ได้นะครับอย่างไรก็ตามนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับเขาก็เงียบๆอย่างเงี้ยแต่เฉียบนะเป๊ปเนี่ยถ้า83ล้านปอนด์นะ ลิเวอร์พูลผม พอมีเงินสำรอง พอสู้เขาได้นะ แต่ถ้าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้ ต้องจับตามองนะครับเพราะว่าแดนกลางตอนนี้จูดแมนยูก็สนใจไงแมนซิตี้เป๊ปเห็นอย่างนั้นนะบอกโอ้โหจูดนี่เป็นอัจฉริยะมาก แต่ใครใครก็เซ็นได้นะครับทีนี้มันจะมาตัดกันตรงไหน เจ้าตัวแหละนะครับคำตอบสุดท้ายอยู่ที่ตัวนักเตะนะก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับว่า ตอนนี้ราคาเหลือ83ล้านปอนด์นะครับทำไมถึงลดเหรอเพราะการคุยกันไงประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซานโดบาสโตนี่กันนะครับโอ้โหวันนี้คือบาสโตนี่เนี่ยเป็นที่ทราบกันเลยว่าสเปอร์เนี่ย ต้องการบาสโตนี่มากๆนะครับแต่วันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เดี๋ยวเคลียร์บทความนิดนึงบทความของเบนคานอฟตันนะครับเขาบอกว่า ล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และต้องการเซ็นสัญญากับบาสโตนี่ของอินเตอร์มิลานจริงนะครับก็คอนเต้ของสเปอร์เนี่ยเคยตกเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ในช่วงของตลาดซัมเมอร์ท่านจำได้ไหมแฟนสเปอร์จำได้เนาะ แล้วทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยต้องการอยู่กับ อินเตอร์ต่อนะครับแต่ทีนี้เอเย่นของบาสโตนี่ นี่นะครับเขาเจาะกันเขาเจาะเอเย่นไง เอเย่นของบาสโตนี่ชื่อว่า ทูริโอ ตินติ นะครับ ทูริโอตินตินะครับก็เป็นเอเย่นของบาสโตนี่นะครับเขาปฏิเสธ เขาจะให้อยู่อินเตอร์ก่อนเพราะว่าการยื่นข้อเสนอในช่วงท้ายไม่โอเคนะครับแต่สุดท้ายนะครับบาสโตนี่ตามรายงานจากกาซาตาเดโรสปอร์ตนะ เขามีปัญหากับอินเตอร์มิลานเรื่องสัญญานะครับคือถามว่าใครจะยื่นบาสโตนี่ต้องใช้เงินเท่าไหร่ราคาออกมาแล้วนะครับราคาบาสโตนี่50ล้านปอนด์นะครับสัญญาไม่ถึง2ปี50ล้านปอนด์ ก็รอดูกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะเซ็นไหมอ่ะบาสโตนี่นะครับยิงไป3ประตู9แอสซิสต์ จากการลงสนาม126นัด ซิมิเน่อิซากินะครับ happy มากและอย่างหนึ่งเนี่ยกองหน้าคนนี้ขอนะครับบาสโตนี่คนนี้เป็น กองหลังทีมชาติอิตาลี ใช้งานได้อีกยาว รอดูกันนะครับว่าจะยื่นกันไหมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโมเสสไกเซโดกันนะครับอันโตนิโอบาเลเซียนะครับวาเลนเซียเนี่ยเขาถึงขนาดบอกเลยนะครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไม่พลาดดีลของไกเซโดนะครับ บาเลนเซียกล่าวว่านะครับจริงๆแล้วนะ โมเสสไกเซโดเนี่ยเขาต้องการย้ายทีมแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้เพราะต้นสังกัดคือไบรตันไงวันนี้นะครับ เชื่อกันว่า Manchester United จะเดินหน้าเต็มเต็ม max เดี๋ยวเขาจะเซ็นทีละดีล และดีลของทิมเบอร์นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะแต่ถ้าเป็นดีลของไกเซโดต้องแข่งหลายทีมโดยเฉพาะลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลนี่ผมบอกไว้ก่อนเลยนะและข่าวจากสตูดิโอฟุตบอลนะครับบอกว่าไคเซโดต้องการไปร่วมทัพทีมใหญ่แต่เขาเป็นคนถ่อมตัว และเขาหวังท่านคิดว่าเขาจะไปอยู่สโมสรไหน Manchester United นะครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด DKR กันนะครับถามมาเป็นเรื่องใหญ่ไหมนะครับล่าสุดนะครับสโมสร Manchester United นะครับยังไม่ตัดสินใจที่จะต่อสัญญา DKR นะครับในสื่อต่างประเทศรายงานว่าเวลานี้นะ DKR เนี่ยลงเล่นให้กับแมนยูไปแล้ว495 นัดนะครับก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูโรปาลีก FA คัพลีกคัพมานะครับและอย่างหนึ่ง ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์เขาบอกว่าแมนยูยังไม่ได้ยื่นสัญญา เนี่ยยังไม่ยื่นสัญญาอมลีลาแท้ๆนะครับนั่นก็หมายความว่าแมนยูอาจจะปล่อย DKR ออกไปในอนาคตและเซ็นสัญญากับแยนโอบลักมีโอกาสเป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวยังไม่จบนะครับทีนี้มันมีดีลของอะไรนะยัสซี่บูนูเนี่ยก็ต้องพูดในข่าวของ DKR ไปเลยนะเขาบอกว่าจริงๆเดี๋ยวเคลียร์ทีละคน ยัสซี่บรูนูเนี่ยเป็นเขาเรียกมีชื่อเรียกกันว่าโบโน่นะ นายโบโน่เดี๋ยวก็งงอีกอะนะครับยัสซี่บูนูนะครับเป็นผู้รักษาประตูเป็นนักฟุตบอลชาวโมร็อกโกนะครับก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติโมร็อกโกด้วยทีนี้เขาเก่งมากนะครับก็เชื่อกันว่านะครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ย อาจจะไปแทนเมสซี่เย่ เนี่ยคนเนี้ยเอาไปแทนเมสซี่เย่แต่แมนยูก็สนใจ2คนแหละรอดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับในค่ำคืนนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับผมได้พูดถึงโรนัลโดนะครับกับความใจสู้ของเขานะครับโรนัลโดเนี่ยได้รับบาดเจ็บ นะครับ โอ้โหเลือดออกเลยล่ะแต่สุดท้ายเขาก็กลับไปลงสนามได้นะครับผมชื่นชมสปิริตมากเลยดัลโลยิง2ลูกนะครับดังนั้นนะครับแมนยูมีนักเตะขวัญกำลังใจดีมากเลยนะขอให้เก็บชนะในนัดต่อไปนะครับ เรื่องราวของฟันไดนะครับได้ออกมายืนยันนะครับว่ายูเรนทิมเบอร์เป็นอัจฉริยะจริงๆนะครับยิ่งเล่นยิ่งดีนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเอริก เทนฮากจะเคลียร์ได้หรือไม่นะครับ เรื่องราวของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับกับสัญญาฉบับใหม่ถึงปี 2027 นะครับจะเกิดขึ้นแน่นอนนะครับไม่มีอะไรพลิกโผนะยังไงเขาก็ได้สัญญานะครับ เรื่องราวของเดี๋ยวนะครับไล่นิดนึงนะเรื่องราวของ เอ็ดริกนะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติบราซิลอายุ 16 ปีคนนี้ต้องจับตาดูสถานการณ์นะครับไม่รู้จะเลือกใครเนาะ เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนะครับได้คุยกับจูดไปแล้วสโมสรน่ะลดเหลือ 83 ล้านปอนด์นะครับไม่ใช่ผักใช่ปลานะแต่เขาตั้งราคาเนี่ยเพราะสัญญาจูดเหลือปีเดียวไง สัญญาปีเดียว 83 ล้านปอนด์น่ะมันมีดีลอย่างนี้ด้วยเหรอในโลกอ่ะนะครับเป็นผมผมก็เซ็นนะถ้ามีเงินนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับถ้าไม่เซ็นก็ฝากคนที่ภูผมก่อนเลยนะแล้วก็เรื่องราวของบาสโตนี่นะครับ คือเป็นดีลที่ 50 ล้านปอนด์ที่สเปอร์ต้องการวันนี้ในข่าวจากกาซาต้าเดโรสปอร์ตบอกว่าแมนซิตี้กับ Manchester United จะยื่นบาสโตนี่สู้กันหน่อยนะครับแมนยูก็มีดีลอย่างทิเบอร์อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็ต้องฟังหูให้หูนะครับ เรื่องราวของโมเสสไกเซโดนะครับหลายๆทีมต้องไม่พลาดดีลนี้นะหลายๆคนออกมาชื่นชมมากเลยแล้วก็เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของ DKR ที่ว่าจะต่อนะครับตอนนี้แมนยูยังไม่ตัดสินใจนะครับแล้วก็จะดึงแมทธิวอะไรนะยัสซี่บูนูในอนาคตนะครับคือลีสต้องดึงมาแล้วก็อาจจะปล่อยเมสซี่เย่ให้แมนยูนะครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ